คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว คุณลดามาเล่าเรื่องล่าสุดก็คืองานที่ยังไม่เสร็จเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วครับเรื่องนี้คุณลดาได้รับ <laughs> ลิ้นพันเลยได้รับฟังมาจากรุ่นน้องเกี่ยวกับเหตุการณ์สยองที่เกิดขึ้นในเรือนจำหลากหลายเหตุการณ์ครับเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปประมาณสัก10 ปีที่ผ่านมา รวมขัง มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่6กับสายของคุณลดากันเลยครับสวัสดีครับคุณลดา
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
โอ้โหเกือบนี่นับไปนับมาอีกไม่กี่เดือนนี่จะปีแล้วนะ
ใช่ค่ะตั้งแต่วันเกิด
สบายดี
<chuckles> ตั้งแต่วันเกิดปีที่แล้วเลยค่ะ
โอ้โหนี่จะวันเกิดอีกรอบแล้ว
ใช่ค่ะพี่แจ๊คจะแก่อีกรอบแล้วค่ะ
โอ้ย
<chuckles>
สบายดีไหมครับเนี่ย
สบายดีมากๆเลยค่ะพี่แจ๊คสบายดีไหมคะ
สบายดีครับผม
อ๋อคิดถึงมากเลยคิดถึง
ฟังจาก น้ำเสียงนี่คือสบายจริงๆสบายดีจริงๆ
ค่ะ <chuckles> คิดถึงเพื่อนๆชาวโกสเตอร์ด้วยค่ะไม่ได้เจอกันนานเลย
โอ้ขอบคุณมากวันนี้มา
ไม่ทราบยังจำกันได้หรือเปล่า
จำได้อยู่แล้วชื่อนี้โธ่
นะคะ <chuckles> ขอบคุณค่ะ
มาคุยเรื่องผีกันให้หายคิดถึงเรื่องเนี้ยรุ่นน้องเล่าให้ฟังเกี่ยวกับหลายๆเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในเรือนจำ
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวต้องบอกกันเลยว่าเมื่อสักครู่ฟังสายที่ผ่านมากันโอ้โหก็ฟังเรื่อง Big Big Combo จัดเต็มกันมาแล้วสายเนี้ยลองมาปรับอารมณ์มาฟังเรื่องย่อมๆมินิมินิกันดูบ้างเนาะ
แต่หลายๆเรื่องไง
นะคะ ใช่ค่ะใช่
ครับผม
หลายๆเรื่องรวมกันนะคะโอเคเริ่มเลยนะคะพี่แจ๊ค
ครับ ได้เลยครับ
เรื่องนี้ต้องบอกว่าย้อนกลับไปเมื่อสักประมาณสัก10ปีที่ผ่านมาเกือบๆนะคะประมาณนั้น
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่รุ่นน้องที่เป็นผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
เล่าให้ฟังนะคะ
อืม
ต้องเกริ่นกันว่ามันอาจจะไม่ใช่แบบเนื้อเรื่องที่เป็นเรื่องเดียวปะติดปะต่อกันแบบต่อเนื่องสักเท่าไหร่นะคะก็
ครับ
จะเป็นหลายๆเหตุการณ์เลยนะคะที่รุ่นน้องเนี่ยที่เขาเคยเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะถ่ายทอดไว้ให้ฟังใน
อืม
ตลอดระยะเวลาที่เขาอยู่ที่นั่นเลยอะค่ะ
ครับ
น้องอะบอกว่าที่เข้าไปอยู่ที่นั่นมันก็จะมีคนแบบหลากหลายร้อยพ่อพันแม่เลยนะคะเพราะฉะนั้นการประสบกับปัญหาต่างๆของแต่ละคนมันก็ย่อมหลากหลายเนอะพี่แจ๊คเนาะ
ครับ
เหตุการณ์แรกค่ะที่น้องถ่ายทอดไว้ให้ฟังในช่วงนั้นน่ะเขาบอกว่าเหตุการณ์เนี้ย
อืม
มันจะมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งนะคะคนเนี้ยอายุสักประมาณ30กว่าๆได้
ครับ
30ต้นๆประมาณนั้นนะคะผู้ชายคนนี้เวลาที่เขาเข้ามาอยู่ข้างในเนี่ย
อืม
เหมือนเขาจะเป็นคนที่เหมือนอมทุกข์มีความทุกข์ตลอดเวลาเหมือนเศร้าไม่สุงสิงกับใคร
อืม อืม
ไม่ยุ่งกับใครอย่างเงี้ยค่ะคือเอาง่ายๆว่าจะถามคำตอบคำใครพูดอะไรก็ตอบอะไรแบบเนี้ยประมาณนั้นนะคะ
ครับ
ทีนี้ในห้องที่นอนรวมกันเนี่ย รุ่นน้องคนนี้เขาก็อยู่ด้วยในห้องนี้
อืม
เขาบอกว่าห้องเนี้ยจะนอนรวมกันอยู่55คน แล้วในทุกๆคืนน่ะมันจะต้องมีคนหนึ่งคนนะคะที่เป็นคนเฝ้าเวรยามอยู่หน้าประตูขังแต่ก็คืออยู่ด้านในห้องนอนเนาะนะคะ
อืม อืม
คนคนนั้นเนี่ยจะต้องมีหน้าที่คอยนั่งเฝ้าแบบทั้งคืนเลยคือห้ามหลับ
อืมอืม
นะคะ แล้วพอตกดึกอ่ะพี่แจ๊คมันจะเงียบมากๆเลยเพราะว่าเขาจะเข้านอนกันเร็วมากแล้วก็
ครับ อืม
ตื่นเช้ามากๆทุกคนก็ต้องรีบนอนนะคะเงียบมากทุกคนจะหลับสนิทกันหมด
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยคาดว่าเป็นเวลาสักประมาณตี 1ตี 2เห็นจะได้ละค่ะประมาณนั้น
อืมอืม
ก็มีพี่นักโทษชายท่านหนึ่งปวดปัสสาวะขึ้นมานะคะกลางดึก
ครับ
ก็ลุกขึ้นค่ะเพื่อจะเดินไปเข้าห้องน้ำซึ่งอยู่ด้านในสุดของห้องขัง
อืม
นะคะ ตำแหน่งของที่พี่ผู้ชายคนนี้เขานอนอ่ะมันจะอยู่ประมาณสักตรงกลางห้องเลยนะคะประมาณนั้น
ครับ
ซึ่งเขาลุกขึ้นไปเนี่ยเขาก็ต้องเดินผ่านคนอื่นๆเข้าไป ข้างใน ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งค่ะคนที่กล่าวเกริ่นมาเบื้องต้นนั้นเลยว่าเขาเป็นคนที่แบบไม่ค่อยสุงสิงกับใครอะนะ
อาอา ครับ
คนเนี้ยเขานั่งอยู่ที่บริเวณท้ายสุดของห้อง ก็จะเป็นบริเวณใกล้ๆกับห้องน้ำเลยค่ะ
อืม
พี่เขาเดินผ่านไป เห็นผู้ชายคนนี้นั่งในลักษณะชันเข่า
ครับ
นะคะแล้วก็เอามือกอดเข่าอยู่เหมือนคนทุกข์เศร้านั่นแหละตามสไตล์เขาเลยนะคะแต่ก็ไม่ได้มองสบสายตาอะไรกันหรอกเหมือนเดินผ่านไปเฉยๆในตอนนั้นใจพี่เขาคิดว่าวันเนี้ยมันเป็นเวรของคนนี้นะ
อา อา ครับ อืม
ที่จะต้องเฝ้ายามเนี่ยอยู่หน้าห้อง แต่ก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติที่เขาไม่หลับ
ครับ
แต่แค่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงมานั่งอยู่ท้ายห้องเท่านั้นเอง
อืมอืม
พี่เขาก็เข้าไปทำธุระในห้องน้ำเสร็จสรรพ ลุกขึ้นออกมาจากห้องน้ำ
ครับ
นั่นก็คือแน่นอนเขาต้องหันหน้าออกไปทางด้านนอกนะคะถูกไหม
อืม
หันหน้าตรงออกไป
อืม
สิ่งที่ปรากฏเห็นตรงหน้าเขาค่ะพี่แจ๊คคือ
ครับ
ผู้ชายคนที่เงียบขรึมคนนั้นอ่ะ
อา
เขาผูกคอตายอยู่ที่ลูกกรง
โอ้ย
ด้านหน้าห้องขัง
เขาผูกคอ
โดยที่
อา
ใช่ผูกคอติดกับลูกกรงเลยโดยที่เขาน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า
อา อา
1-2 ชั่วโมงนะ
อ๋อ
อันนี้จากคำบอกเล่าของ คำเขาเรียกว่า คำที่ คุยกันหลังจากที่
อา อา
นำศพออกไปนะคะ
ครับครับ
ซึ่งตามหลักความเป็นจริงอ่ะคนเราอ่ะนั่งอยู่ท้ายห้องมันจะใช้เวลา สักเท่าไหร่อะคะที่จะไปผูกคอแล้วก็เสียชีวิตอยู่หน้าห้อง
อา อา
ในแค่ขณะที่คน ปัสสาวะอยู่
อาอา
แค่นั้นเองอะนะคะ
ค่ะ ครับ
นะคะ ทีเนี้ย
เออ
พี่คนที่เดินไปเข้าห้องน้ำแกแบบร้องลั่นเลยคือช็อกเลยค่ะ
ครับ
จากนั้นเขาก็นำศพออกไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาตามปกติเลยนะคะ ทีนี้คืนถัดมา ทีนี้พอเช้าละวันรุ่งขึ้นนี้มันตกกลางคืนแล้วคืนถัดมาเนี่ยเขาจะนอนเนี่ยก่อนนอนเขาก็ต้องนับว่า
ครับ
ในห้องเนี่ย มีกี่คน
อืม
นะคะเพราะว่า ตอนแรกที่บอกยอดไปคือ55คน
ครับ
แล้วเวลาเขานับอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม
เขานับได้55คน
เพราะเสียไปคนหนึ่งจะต้องเหลือ54
พอดี ใช่
เออ
อีกคนนึงอะไม่ทราบว่ามาจากไหนทีนี้เขาบอกว่าการขานนับเนี่ย
เออ
ไม่ว่าจะนับกี่รอบก็เป็น55ทุกรอบทุกคนก็แบบเหมือนงงว่าเฮ้ยอีกคนนึงอะมันโผล่มาจากตรงไหนยังไงเพราะว่า
ครับ
คนสุดท้ายที่ถูกนับเป็นเลข55นั่นคือเขาก็ยังมีชีวิตอยู่ไง
ครับ
ก็ยังเป็นคนที่เราเห็นอยู่เนี่ย
อืม
แต่ไอ้เลขที่มันโผล่มาเนี่ยมันโผล่มาจากไหนอะคะแบบตรงไหนก็ไม่รู้เลขไหนก็ไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊ค
อืม ครับ
มันก็เลยเป็นที่เหมือนเขย่าขวัญสั่นประสาทกันพอสมควรในห้องนั้นในช่วงหนึ่งเลย
อาอา
เนี่ยแหละค่ะ
ครับแล้วมันหนีไปไหนไม่ได้ด้วยนะก็ต้องอยู่อย่างนั้นน่ะ
ไม่ได้
เออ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 
ใช่พี่แจ๊ค อันนี้ต้องบอกว่าและเห็นใจคนที่นอนด้านหน้าสุดอะ
อืม ครับ
ทำยังไงอะทีนี้ <chuckles> นะคะ
อืม อืมอืม
อันนี้ก็คือเป็นเหตุการณ์แรกนะคะที่น้องถ่ายทอดมา
ครับ อืม
ถัดไปค่ะเป็นเหตุการณ์ถัดมานะคะ เมื่อเวลากลางวันของทุกวันเขาก็จะต้องถูกออกมาทำงานกันตามเขาเรียกอะไรนะกองงานใช่ไหมกองงานต่างๆตามสถานที่แบบตามอาชีพตามกองงานอะไรแบบนี้แล้วแต่ใครจะถูกส่งไปตรงไหนนะคะหรือตามความถนัดเนาะ
อืม ครับ อืม
ก็จะมีตึกอยู่ตึกนึงค่ะแต่ขอไม่ได้เอ่ยว่าเป็นตึกทำอะไรนะคะ
ครับ ครับ
ในช่วงกลางวันวันนั้นอะ มีนักโทษชายท่านหนึ่ง
อืม
ก็เพิ่งเข้ามาอยู่ใหม่ข้างในได้ไม่นาน ด้วยเหมือนความเครียดเรื่องอะไรอะค่ะเหมือนก็ไม่มีใครทราบเขาก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟัง
ครับ
เขาก็ได้กระทำการ กระโดดตึกลงมาเสียชีวิตอยู่ด้านล่างพี่แจ๊ค
อาอาอา
แล้วในช่วงนั้นอะ เวลากลางคืนอะ
อา
ตึกเนี้ยก็จะถูกปิดประตู จริงๆตึกเนี้ยเมื่อถูกใช้งานเสร็จภารกิจจากนักโทษทุกคนก็จะปิดประตูเลยนะคะ
อืม
เพื่อที่ไม่ให้ใครแอบขึ้นไปเนาะ
ครับ
ทีเนี้ย ตกมาที่ผู้คุมที่อยู่เวรแล้วล่ะค่ะ
อา อา
พบ กับเงาของคนที่เดินอยู่บนตึกเนี่ย
ครับ
เดินไปเดินมาผ่านไปผ่านมา แล้วก็กระโดดลงมาแบบเนี้ยทุกคืนเลยค่ะ
อุ๊ย เหมือนทำอะไรซ้ำๆเดิมๆซ้ำๆเดิมๆอืม
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะแต่ทีนี้ไอ้ระยะเวลาที่เขา
อืม
กระโดด มันเป็นกลางคืนแต่จริงๆที่เขาเสียชีวิตจริงๆคือมันเป็นกลางวันนะ
ครับ ครับ
แต่ก็ไม่ทราบว่าเขามากระโดดในเวลากลางคืนเพื่อที่จะให้ผู้คุมเนี่ยเห็น
อืม
หรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะคะซึ่ง
อืม อืมอืม
มันไม่มีใครที่จะแอบขึ้นไปบนนั้นแน่นอนก็เป็นที่กล่าวขานของ
อืม
ผู้คุมแล้วก็มีแบบเหมือนเล่าสู่กันฟังมาถึงหูพี่ๆข้างในอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับอืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องย่อยๆอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่น้องได้
อืม แล้วมีหลายท่านถามเอ้ยทำไม
ค่ะ
ผู้คุมขังถึงไปโดดตึกอย่างนี้ได้คุณลดาบอกแล้วว่าอันนี้มันเป็นงานกองนอก มันก็จะไปในที่ที่แบบว่า
ใช่ค่ะ
ผู้คุมขังบางส่วนส่วนใหญ่จะไปกันไม่ได้ เออ
ใช่เขาจะเรียกว่า กองงานอาจจะเป็นนักโทษที่เขาเบาๆอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะคะ
กองงาน อ่า อาจจะมีเรื่องเครียดอย่างอื่นที่ทำให้ตัดสินใจทำอะไรอย่างนั้น
ใช่ค่ะใช่
อืมอืมอืม ครับ
นะคะ
อืม
อ่ะ ต่อไปค่ะเหตุการณ์ถัดไปค่ะพี่แจ๊คก็จะมีนักโทษชายอีกท่านหนึ่งเหมือนกัน
อืม
คนนี้เขาถูกตัดสินเนี่ย
อืม
เขารู้ตัวแล้วว่าเขาจะถูกจำคุกเป็น เวลาประมาณ50ปีได้
ครับ
ซึ่งช่วงเวลานั้นนักโทษชายท่านเนี่ยอายุ20ปลายๆเท่านั้นเองนะคะ
อืม
ทีนี้พอ50ปีเนี่ยความคิดความเครียดเนาะอาจจะด้วยความที่เหมือน
อืม
ทำใจได้ยากทำใจไม่ได้นะคะว่า
ครับ ครับ
ระยะเวลาที่มันติดค่อนข้างยาวนานนับกับอายุตัวเองเนาะ เขาก็ แอบปีนรั้วค่ะ
อืม
ปีนกำแพง ซึ่งกำแพงนั้นน่ะเอาจริงอย่างที่เราทราบกันดีเลยล่ะค่ะเขาจะล้อมด้วยลวดไฟฟ้าเนาะ
ครับ
ปีนขึ้นไปก็แน่นอนเลยค่ะพี่แจ๊คมันเป็นไปตามคาดอ่ะเขาก็จบชีวิตบนกำแพงแห่งนั้น
อืม
แล้วในทุกๆคืน ก็จะพบเจอ
อืม
ผู้คุมค่ะถึงจะเป็นผู้คุมเนาะพบเจอกับ นักโทษคนนี้เขาก็จะคลานค่ะอยู่บนรั้วกำแพงอ่ะ
อ่าอ่า
คลานแล้วก็ร้องโหยหวนอ่ะทุกคืนแบบด้วยความเจ็บปวดด้วยความแบบทุกข์ทรมานอย่างเงี้ย
อ่า อ่า ครับครับ
ก็คือหนีก็หนีไปไม่ได้แล้วก็
อืม
ดันจะต้องมาจบชีวิตบนนั้น
ครับ
ด้วยอ่ะ
อืม
เสียงโหยหวนเนี้ย เขาบอกกันว่าดังเข้าไปถึงในเรือนนอนเลยนะคะ
ครับ
ในเรือนจำด้านในเลยเขาว่าอย่างนั้นกัน
อืม
คือกลางคืนตกกลางคืนเพราะว่าทุกอย่างจะเงียบสงบเงียบสงบมาก
ครับ
ทุกคนก็จะแบบเป็นที่รู้กันว่าเอาอีกแล้ว เป็นที่แบบกล่าวขานร่ำลือสยองขนหัวลุกกันเลยอะเรื่องเนี้ยนะคะในนั้นนะคะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่
อืม
ผ่านไป
อืม
นะคะพี่แจ๊ค
ครับต้องทำอะไรซ้ำๆเดิม
ค่ะ ใช่
อืมอืม
ส่วนมากก็จะเป็นเหมือนการ
อืม
จบชีวิตอะไรทำนองนั้นจากคนข้างในนะคะ
ครับครับ
ทีนี้จะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วเรื่องนี้
อืมอืม
นะคะเป็นเรื่องสุดท้าย
อืม
เรื่องนี้จะเกี่ยวกับห้องพยาบาล
ครับ
ค่ะ มีอยู่วันหนึ่งจะมีคุณลุงนักโทษท่านหนึ่งนะ คนนี้อายุมากแล้วนะคะก็
อืม
ลื่นล้มหัวฟาดพื้นก็จะทำให้หัวแตก
ครับ
นะคะ ก็ เกิดเหตุอยู่ในเรือนจำนั่นแหละนะคะ ทีนี้ด้วยความที่คุณลุงเนี่ย
อืม
อายุมากแล้วก็เลยได้รับการเป็นห่วงเป็นใยเป็นพิเศษ
อืม
กลัวว่าแบบเหมือนจะเป็นอันตรายเนาะสำหรับผู้สูงอายุเพราะว่าหัวฟาดพื้นอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
ครับ
ผู้คุมก็เลยให้คุณลุงไปพักรักษาตัวที่ห้องพยาบาลได้จริงๆอาการไม่ได้หนักนะ
อืม
แต่ก็ด้วยความอายุมากนะคะ
ครับ
ในช่วงเวลานั้นคุณลุงก็คิดในใจว่า ก็เหมือนค่อยยังชั่วหน่อยนะ
อืม
ได้มานอนที่ห้องพยาบาล
ครับ
เพราะใจอ่ะก็คิดว่าแบบได้ผ่อนคลายความเครียดลงบ้างแหละ
อืม
นะคะตอนนั้นก็คิดแบบดีใจแหละในใจคิดอย่างนั้น
ครับ
เวลาที่คุณลุงเข้าไปรักษาตัวที่ห้องพยาบาลเนี่ยมันเป็นช่วงเวลากลางวัน
อืม
นะคะ ทีนี้คุณลุงก็อยู่คนเดียวเลยจนตกดึกถึงกลางคืนเลยค่ะ
อืม
คุณลุงบอกว่าคุณลุงพักรักษาตัวอยู่คนเดียวในห้องพยาบาลมาตลอด
ครับ
เพราะว่าถ้ามีใครเข้ามาก็ต้องมีการลงทะเบียนหรือต้องเห็นแน่นอน
อืม
นะ ก็เลย รู้สึกว่าอ่ะโอเคเราอยู่คนเดียวนี่แหละ
ครับ
แต่ด้านนอกเขาก็จะมีคุณหมอแล้วก็ผู้คุมเนี่ยอยู่เฝ้าอยู่แต่ว่าอยู่ไม่ได้ใกล้กันเท่าไหร่นะคะพี่แจ๊คก็ไม่ได้แบบไม่ได้เห็นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เพียงแค่รู้ว่ามีคนอยู่ด้านนอก
อืม ครับ
ไม่ได้เห็นอยู่ในตัวห้องพยาบาล คุณลุงก็จะแบบ หลับบ้างตื่นบ้างนะคะ
ครับ
ในขณะที่หลับหลับตื่นตื่นนะ
อืม
คุณลุงก็บอกว่า เขาได้ยินเสียงโซ่ตรวนนะคะ
อืม
ลากไปที่พื้นไปมาอยู่ตลอดเวลา
อา
เหมือนลากไปแบบเป็นเสียงแว่วๆมานะคะคุณลุงเหมือนคิดแบบว่า เสียงตรวนของใครนะดังมาถึงที่ห้องพยาบาลนี้เลยเหรอ
อาอา
คือถ้าเป็นเสียงตรวนเนี่ย เขาบอกว่าในเรือนจำเนี่ยเวลาที่ใครทำผิดซ้ำๆนะคะซ้ำเนี่ยทำผิดซ้ำเนาะเขาก็จะโดนตีตรวนนะคะก็
ครับ อืม ครับ
จะเป็นการตรวนเนี่ยจะลากพื้นอยู่ในเรือนจำเนาะ
อืม
คุณลุงก็เหมือนแบบเอ๊ะทำไมเสียงถึงดังมาถึงนี่เลยนะ แบบ
อืม
วังเวงจังเลยอะไรเงี้ยเพราะว่ารุ่นน้องเนี่ยบอกว่า เวลาที่เสียงตรวนเนี่ยกระทบกับพื้นในเวลากลางคืนอ่ะ
ครับ
มันวังเวงมากเลยนะคะมัน
น่ากลัวอืม
ใช่พอเขาบอกว่า จะเป็นเสียงที่เหมือนดังแบบกิ้งกิ้งกิ้งแบบก้องก้องกังวานท่ามกลางความเงียบสงัดที่ไม่มีแม้แต่เสียงการพูดคุยของใครได้เลย
อืม ครับ
ถ้าใครพูดคุยก็จะโดนทำโทษ
อืม
นะคะ ทีนี้ คุณลุงก็แบบ ใครลุกขึ้นมากลางดึก
อืม
เดินเข้าห้องน้ำหรืออะไรประมาณนั้นน่ะนะคะในห้องขัง ก็ชวนเหมือนขวัญผวาคิดไปไกลเหมือนกันในตอนนั้นน่ะ
อืมอืม
คุณลุงก็ในระหว่างที่นอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยอะค่ะ ในเวลานั้นเนี่ย
ครับ
รู้สึกว่าปวดท้องหนักขึ้นมา ก็เลย จะลุกไปเข้าห้องน้ำ
อืม
ต้องบอกว่าลักษณะของห้องน้ำนะคะ จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ในตัวห้องพยาบาลเลยค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นห้องน้ำอยู่ในตัวแล้วก็ จะเป็นด้านในก็จะมีห้องน้ำหลายๆห้อง
อืม
นะคะ ระหว่างที่คุณลุงเดินเข้าไปอ่ะ ประตูเนี่ยมันจะเป็นประตูแบบผลักเข้าผลักออกแบบผลักแล้วมันจะเด้งอ่ะพี่แจ๊คนึกออกไหม
ครับ ครับ
อ่ะดีดเด้งไปมาทั้งสองบานที่ประตูจะมีแค่ครึ่งเดียวนะคะแล้วเห็นด้านล่างกับด้านบนนะคะ
อืมอืม
คุณลุงบอกว่า ในขณะที่คุณลุงผลักประตูเข้าอ่ะมันมีผู้ชายคนหนึ่งผลักออกมา
อืม
ใช่จังหวะเดียวกันกับที่ผลักเข้าผลักออกแบบนี้
ครับ อา
ซึ่งก็คือสวนกันในจังหวะนั้นเขาสวนออกไปเร็วมาก
อา
ในจังหวะนั้นเนี่ยคุณลุงบอกว่า เอ๊ะเอะใจมากเลยว่า ใครวะ
ครับ
ความคิดแรกอะก็คือคิดเลยว่า คุณลุงอะอยู่คนเดียวอะ
อืม
ไม่ใช่คนแน่นอนในตอนนั้นเนี่ยความคิดของแกคือเอาจริงๆห้องพยาบาลมันก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่เป็นที่ร่ำลือเรื่องผีเรื่องสางกันเนี่ยพอสมควร
อืม อืม
คุณลุงก็เลยบอกว่าแน่นอนไม่ใช่คนละ
ครับ
กลางดึกแบบเนี้ยอยู่คนเดียวมาตลอดในห้องพยาบาลมันไม่มีใครอ่ะเข้ามาแน่นอนคุณลุงเขามั่นใจอย่างนั้นเลยนะคะ
อืม ครับ
ในเวลานั้นเนี่ยพอคุณลุงผลักประตูเข้าไปในห้องน้ำได้เสร็จปุ๊บ แกบอกว่าขนหัวเนี่ยลุกเสียวสันหลังเย็นวาบไปทั้งตัวเลยแต่ก็ต้องเหมือนทำใจดีสู้เสือเข้าไว้
อืม อืม อืม
เพื่อที่จะเดินห้องน้ำไปปลดทุกข์ตัวเองต่อไปให้ได้
ครับ
นะคะ ก็ในขณะที่นั่งปลดทุกข์อยู่ในห้องน้ำอะค่ะ ก็ยังได้ยินเสียงโซ่ตรวนนะ
อ้อ
ลากกระทบพื้นไปมาแต่ทีเนี้ย มันดังอยู่ด้านนอกห้องน้ำซึ่งเท่ากับอยู่ในตัวของห้องพยาบาล
ครับ อาๆ
อ่ะทีเนี้ยเสียงเนี้ยเดินลากไปก็ลากมากลิ้งกิ้งกิ้งกิ้งลากไปเดินกลับเดินไปเดินกลับ
อืมอืม
วนอยู่ที่หน้าห้องน้ำแบบนั้น
ครับ
นะคะ คุณลุงก็แบบ จะทำยังไงดีอะถ้าออกไปมันต้องเจอดีแน่ๆอะ
อืม อืม
พอมั่นใจแล้วว่าไม่ใช่คน
ครับ
สิ้นสุดความคิดเท่านั้นล่ะค่ะ
อืม
ไอเสียงผลักประตูบานที่เด้งๆทั้งสองบานอะ
ครับ
มันก็พลึบเข้ามา
อืม
นั่นคือเท่ากับ <laughs> มีคนผลักเข้ามาแล้ว
เออเออ
นะคะทีเนี้ยมันดังขึ้นพร้อมกับโซ่ตรวนที่เข้ามาลากอยู่ในตัวห้องน้ำแทน
อืม ครับ
แล้วก็เดินแบบลากขาไปมาลากโซ่ตรวนแบบเดินผ่านหน้าห้องน้ำ
อืม
ที่คุณลุงนั่งปลดทุกข์อยู่อะค่ะ
ครับ
ลากอยู่แบบนั้น ซึ่งในตัวห้องน้ำอย่างที่บอกเลยว่า เขาจะมีหลายห้องเนาะแต่ลักษณะประตูของห้องน้ำด้านในอ่ะก็จะเป็นครึ่งหนึ่งเหมือนกันค่ะ
อืม อืม
นั่นก็คือจะโผล่เท้าแล้วก็โผล่หัวนะคะ
อืมอืม
ใครที่เดินผ่านไปผ่านมาอยู่ด้านนอกอ่ะเขาก็จะเห็นทั้งเท้าแล้วก็ศีรษะของคนคนนั้นด้วยเช่นกัน
ครับ อืม อืม
คุณลุงบอกว่าเห็นค่ะ ก็คือเห็นเท้าที่ตีตรวนอยู่ด้านนอก
ครับ
เดิน ค่อยๆลากไปลากมา
อา
ด้านบนศีรษะเห็นเป็นลักษณะของผมนะคะ เกรียนๆอะแบบผมของเขาอะที่แบบเป็นลักษณะศีรษะด้านบนแต่คือไม่ได้เห็นศีรษะเต็มๆนะไม่ได้เห็นหน้าค่าตาเต็มๆนะคะ
อ่าอ่า ครับ อืม
เขาเดินลากผ่านไปผ่านมาอยู่อย่างนั้นจน
อืม
กระทั่งถึงเวลาแบบนาทีระทึกที่คุณลุงคิดว่าฉันตัดสินใจว่าจะต้องออกจากห้องน้ำเนี้ยให้ได้แล้ว
อ่า อ่า
คือมันฮึดแล้วอะคนมันไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย
อ่า
คนนั้นนะคะที่เดินลากอยู่อะเขาก็ไวเท่าความคิดคุณลุงเลยค่ะ
อ่า
จากที่เดินก็คือหยุด
ครับ
อยู่ตรงหน้าห้องน้ำแทนสิ่งที่คุณลุงเห็นก็คือ เท้าแล้วก็ขาของเขานะคะ
อืมอืม
เวลานั้นคุณลุงเขาบอกว่าเขาเลือกที่แบบเหมือนจะหลับตาแทนที่จะลืมตาเพราะตอนนั้นเหมือน มันไม่ไหวแล้วจริงๆเขาก็จะแทบจะช็อกแล้วอะ
อืมอืม อืม
แต่คนเราอะค่ะพี่แจ๊คมันหลับตาไม่ได้ตลอดหรอกคือมันก็ต้องลืมละมันไม่ไหวละ
ครับ อืม
ตัดสินใจลืมแล้วก็ค่อยมองไล่ไปจากเท้าขึ้นไป
ครับ
ขาจนขึ้นไปในส่วนของกลางประตูนะคะ
อืม
แล้วก็ไล่ไปจนถึงประตูด้านบน
ครับ
เขาเห็นมือของผู้ชายคนนั้นเกาะอยู่ที่ประตู
อ่า
เขาก็แบบนึกว่าเฮ้ยเกาะทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยแบบทำไมถึงเกาะนะคะ
อ่า
คุณลุงก็ตัดสินใจมองขึ้นไป จนสุดก็ พบกับผู้ชายคนนี้ไม่มีหัวค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
มีแต่คอ มีในส่วนของคอแล้วก็ตรงส่วนคอนั่นคือเป็นเลือดสดๆเลยนะ
อ่าอ่า ครับ
แต่ไม่มีหัว
อ่า
นั่นก็คือภาพสุดท้ายอะค่ะที่คุณลุงเห็นแล้วก็
อ่า
คุณลุงก็ สลบไปเลยนะคะ
ครับครับ
เช้ามาคุณลุงก็ตื่นอยู่บนเตียงของห้องพยาบาลนั่นแหละค่ะเหมือนเดิม
อืมอืม
ทีเนี้ยคุณลุงก็ยังจะต้องพักรักษาตัวที่นั่นนะยังไม่ได้ ถูกกลับเข้าเรือนจำแต่วันนั้นอะต้องบอกว่าโชคดีที่คุณลุงมีเพื่อนนักโทษด้วยกันเขาเข้ามารักษาตัวด้วยการเจ็บป่วยโรคอื่นๆก็เลย
ครับ อ่า
มีคนมานอนเป็นเพื่อนนะคะในคืนถัดไปใช่
ครับ อืม
นะคะคุณลุงก็เลยผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้แกก็บอกแกจำไม่มีวันลืมเลย
อืม
นะคะ
ครับ
ทีนี้พี่แจ็คเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับ นักโทษที่เขาถูกตัดสินจำคุกนะคะไม่ว่าจะเป็นระยะเวลากี่ปีแล้วก็ตาม
อืม
เมื่อถูกประทับตาแผ่นดินแล้วอะทุกคนย่อมได้รับโทษตามกฎหมายถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
ซึ่ง เขาบอกกันว่าไม่เว้นแม้แต่ดวงวิญญาณที่อยู่ในนั้นแหละค่ะพี่แจ๊ค
อืม อืม
ที่เขาเสียชีวิตในนั้นเมื่อ ไม่ได้ถูกประกาศให้จำหน่ายเพื่อพ้นโทษออกมาดวงวิญญาณก็ยังจะต้องวนเวียนอยู่ในนั้นจนครบตามกำหนดโทษ
อืม อืม
นะคะเขาก็บอกว่าทุกครั้งเนี่ยที่เวลามีคนเสียชีวิตในนั้น
อืม ครับ
ทางการเขาก็จะต้องมีการประกาศรายชื่อผู้เสียชีวิตว่าแบบนายชื่อนี้นามสกุลนี้ได้รับการพ้นโทษและถูก
ใช่ ใช่
ปล่อยตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วทันทีนั่นแหละค่ะ
ครับ ครับ
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
อืม
เรื่องราวก็มีอยู่เท่านี้ค่ะจะส้นๆนิดนึงนะคะแต่ก็จะเป็น
อ๋อั ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
รายเหตุการณ์
อืมนะก็คือ
ค่ะ
ผมว่าข้างในมันเป็นที่ที่มันถูกจำกัดหลายๆอย่างคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับเราฟังเรื่องลักษณะแบบเนี้ยมาหลายเรื่องแล้ว นะเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราทำผิดแล้วเราต้องไปอยู่ข้างในอ่ะสิ่งหนึ่งที่เราจะโดน
ค่ะ
แน่ๆคือเรื่องของการ จำกัดต่างๆและที่สำคัญคือถ้ามันมีเหตุการณ์ลักษณะแบบเนี้ย
ค่ะ
มันหนีไปไหนไม่ได้นะ มันย้ายไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ใช่
ผมจะขอย้ายห้องไปอยู่ห้องนั้นห้องนี้หน่อยไม่ได้นะ ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
มันไม่มีความสะดวกสบายใดๆเลย
อืมใช่ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นฟังก็ เราอย่าไปทำผิดดีที่สุด มันไม่ใช่ที
ถูกต้องค่ะพี่แจ๊ค่
จะน่าเข้าไปเลยครับข้างใน
ค่ะค่ะใช่เลยค่ะใช่
นะ โอเคคุณลดาขอบคุณมากๆวันนี้ที่มาเล่าเรื่องให้พวกเราได้ฟังกันคุณลดา
ยินดีมากๆเลยค่ะ
ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
เช่นกันค่ะพี่แจ็คด้วยนะคะแล้วก็ FC ชาว The Ghoster ทุกคนเช่นกัน
มีเรื่องอะไรก็มาเล่าให้พวกเราฟังนะครับ
นะคะ ยินดีค่ะพี่แจ๊ค
ได้เลยครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว